ขั้นตอนซื้อตัวสอนหน่อยครับ ซื้อตัวก็เนี่ยซื้อลองดูดิวมิเคลสันให้ดู มากดตรง action ครับ ตรงนี้ถ้าเป็นภาษาไทยไม่รู้มันจะเขียนว่าอะไรนะ แล้วก็ make an offer หรือเราจะถามเอเย่นก่อนก็ได้ ถามเอเย่นก่อนก็เหมือนภาค24แหละ ก็ถามเอเย่นก่อนว่ามันสนใจมาไหม ไอ้นี้มิเคลสันมันไม่ได้สนใจมานะ เพราะว่ามันน่าจะเพิ่งย้ายมาใช่ไหม ยื่นข้อเสนอก็ยื่นตรงนี้ เหมือนเดิม ยื่นข้อเสนอก็เหมือนเดิมเลยครับ เราจะให้เงินต้นเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นะ เราจะผ่อนกี่เดือน ผ่อน12เดือน12เดือน3งวดนะก็ว่ากันไป จะผ่อนเท่าไหร่ก็ผ่อนไป ตามสูตร มี ลงเล่นในลีกใช่ไหม อันนี้ลงเล่นในลีก50เกมเนี่ยมันก็ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นจ่ายต่อเกม เป็นอันนี้ปะ นี่ลงเล่นครบ50เกมจ่าย5ล้านอะไรก็เหมือนเดิมครับเดิมเลย ลงทีมชาติ20เกมจ่ายอีก5ล้านตอนนี้สมมุติซื้อตัวแพงๆนะ ไม่ใช่มิเคลสันนะ ยิงประตูครบ50ลูกจ่ายอีก5ล้าน เงี้ยแล้วก็ option sell on clause อะไรก็ว่ากันไป เหมือนเดิมครับผมว่ามันเหมือนเดิมนะเรื่องการซื้อตัวเนี่ยเหมือนเดิมเลย